สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณเหลืออีก เหลืออีกสองราศีเท่านั้นนะคะ มา มาเอากันให้เสร็จเลยวันนี้ อ่า มากันที่ราศี รองสุดท้ายมากันที่กรกฎค่ะ ราศีกรกฎความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆ เรามาดูกัน เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่ใช่ของคุณ ย้ำ <laughs> ดวงนี้ไม่ใช่ของคุณ ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นบันเทิง ดีตรงก็ดีใจด้วย ไม่ตรงก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมๆของคนมากมาย ที่จะเกิดราศีกรกฎ ถ้าความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไป อันนี้สำหรับรักสามเศร้ารักที่มีปัญหารักที่มีประเด็น โอเคไหม นะจ๊ะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว วันที่ใต้คลิปมีวันที่ แต่ว่าถ้าใต้คลิปไม่มีวันที่ คุณก็ลองเปิดไปดูใน คลิปเก่าๆ เพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์วางไว้ให้หมดเลยว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร ดูของอาจารย์ท่านไหนๆก็ยึดหลักอาจารย์ท่านนั้นๆนะคะ เพราะว่าศาสตร์ของแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ จะดูแบบไทยก็ได้ ดูแบบตะวันตกได้ ถ้าลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ กรกฎมา อืม ทำไมเหมือนไพ่ของ ราศีมิถุนเมื่อกี้นี่เลยอ่ะ อาจารย์ใช้ไพ่คนละชุดนะคะ ไพ่ของคุณยังคงนิ่ง นอนใจ นิ่ง เหนื่อย พัก หมดแรงกายแรงใจในการที่จะทำอะไรก็ตามเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ครอบครัวดีนี่ เป็นสุขดี อ๋อ มีการทะเลาะใครไหม มีการทะเลาะกับใครมาไหมคะ เดี๋ยวขออาจารย์เปิดให้หมดเนาะ สเตรนยังบอกว่าต้องอดทน ช่วงนี้อารมณ์สวิงมากนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วย เรื่องของอารมณ์ เรื่องของอีโก้ เรื่องของความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ อ่า ไพ่ของสี่ดาบค่ะ เป็นพลังงาน เป็น main energy หลัก สี่ดาบคือการเบรกพักการหยุดนิ่ง เหนื่อยกับทุกสิ่งอย่าง เขาเรียกว่าความตึงเครียดทางอารมณ์ อดีตที่ผ่านมาอาจจะได้ทะเลาะกับใครมา ซึ่งการทะเลาะนั้นนำมาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจ อยากจะหยุดทุกอย่างไว้ อยากจะเบรก อยากจะพัก อยากจะหยุดนิ่ง อยากจะฟื้นฟูตัวเอง อยากจะทำให้ตัวเอง แบบ ไม่อยากจะอยู่ในอารมณ์แบบนี้อีกแล้ว รู้สึกสับสน รู้สึกสับสนในชีวิต รู้สึก ไม่ค่อยดี ระวังเรื่องของการติดโควิด ระวังเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ฝนตกอากาศไม่ดีไปอาจจะมีกะมีเกณฑ์ของการล้มหมอนนอนเสื่อได้เช่นกัน อืม อะไรที่บางทีนะคุณคิดโครงการหรือคิดงานอะไรไว้ช่วงนี้ก็ไม่ใช่เป็นเกณฑ์ที่คุณจะ เหมาะกับการลงทุน เพราะคุณยังมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย ต้องเหนื่อยล้านะ อืม ปัญหาของคุณนะอืม ทิศทางในความรักไม่ค่อยราบรื่นหรือเปล่า เกิดการเกิดเกณฑ์ของการทะเลาะกับใครคะ เกิดเกณฑ์ของการทะเลาะกับใคร มีเกณฑ์ของการทะเลาะกับใครสักคน เราก็การทะเลาะนำมาซึ่งการจบ การแยกย้าย อาจจะทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย แต่มันยังทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ มีความขุ่นมัวทางอารมณ์ มีความท้อแท้สิ้นหวัง อารมณ์ประมาณนั้น พลังงานหลักของคุณนะคะ อ่า สองเหรียญ ระวังเกณฑ์ของคนมายืมตังค์ด้วย หรือว่าเงินไม่พอใช้ หมุนเข้าซ้ายออกขวา มือเป็นละวิงเลย ปัญหาและอุปสรรคยังมีมากๆสำหรับตัวคุณเอง ต้องทนค่ะ อารมณ์คือสิ่งสำคัญ มองถึงด้านอารมณ์ อารมณ์คุณเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้นะ ดูแล้วอารมณ์แปรปรวน อารมณ์หงุดหงิดง่ายๆ ใครเข้ามาระวังการไปเหวี่ยง การไปวีนเขา คืออารมณ์เสียจากสิ่งหนึ่งแล้วไปใส่อีกสิ่งหนึ่ง อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์สวิงอ่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ด้วยสภาวะทางสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ มันทำให้อารมณ์คุณสวิง เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์คือสิ่งสำคัญ แต่อาจารย์ยังมองเห็นสิบถ้วยอ่ะ สิบถ้วยคือครอบครัว มีเกณฑ์ของการได้หันหน้ามาปรึกษาพูดคุยกับครอบครัว เป็นกำลังใจให้กับการ บางคนมีลูกแล้ว มีลูกสองคน มีครอบครัวแล้ว มีลูกสองคน แต่ว่าคุณยังต้องอดทนแบกรับกับสภาวะต่างๆ ช่วงนี้ต้องทนอย่างเดียว กรกฎ ต้องสู้อ่ะ ต้องสู้ถึงจะชนะอ่ะ อ่า ถ้าคุณทำงานในองค์กรใหญ่ๆ เป็นลูกจ้าง หรือทำงานเป็นผู้บริหาร เป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดละกัน ตอนนี้มีคนมาเลื่อยขาเก้าอี้คุณไม่น้อยเลยทีเดียว คนรอบข้างไม่ค่อยหวังดี ไม่ค่อยหวังดีสักเท่าไหร่ มีเกณฑ์ของการขัดแย้งในวงประชุมสัมมนา หรือเราคิดอย่างหนึ่ง เราคิดงานอย่างหนึ่ง แต่คนก็มามองว่างานของเราอาจจะไม่ถูกตาต้องใจ หรือมันไม่ให้ความร่วมมือ อารมณ์นั้น ต้องอดทน แต่คุณฉลาดพอค่ะ คุณจะอดทนอดกลั้นปรับตัวได้ แต่เหนื่อยหน่อย นะ ใครก็ตามที่จะเข้ามาเลื่อยขาเก้าอี้คุณนั้น คุณก็ยังต้องโชว์ความสามารถเต็มที่ พยายามที่จะโชว์พลัง โชว์ศักยภาพในการทำงาน บางคนอาจจะเป็นเจ้านาย หรือมีลูกน้องเยอะแยะ ลูกน้องไม่ค่อยได้ดั่งใจ ทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจที่เราสั่งอืมอาจจะถูกตำหนิติเตียนอารมณ์นั้น ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาใดๆก็ตามนะจ๊ะอืม ทำอะไรก็แล้วแต่ควรศึกษาข้อมูลดีๆในการที่คุณจะลงมือทำในสิ่งนั้นๆ เพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารหรือว่าโดนตำหนิได้ในบางคนอาจจะทำงานผิดพลาดโดนตำหนิอ่าโดนเจ้านายตำหนิก็เป็นได้เช่นเดียวกัน อย่าไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีน้ำอดน้ำทนน่ะ น้ำอดน้ำทนดีคุณจะมีศักยภาพของความเป็นผู้นำสูงเพราะฉะนั้นผ่านนะผ่าน ถึงแม้จะ ยุ่งยากลำบากใจเครียดคิดมากหน่อย แต่จะผ่านไปได้อย่าง อย่างดีสะบักสะบอมเล็กน้อย <laughs> เออ เออ ในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรัก มีรักที่ต้อง มันไม่ได้ดั่งใจ ครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้อาจจะทะเลาะกับคนในครอบครัว แฟน นะจ๊ะ มีใครมีความลับตรงนี้อยู่ อาจจะทะเลาะกับคนที่คือคนที่เขามีอำนาจต่อรองไม่ใช่อำนาจต่อรองในอะไรอำนาจต่อรองในหน้าที่การงานอำนาจต่อรองในการเงิน เราต้องยอมเพราะว่าต้องยอมอ่ะไม่อยากจะยอมก็ต้องยอมอ่ะหรือไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ มีความห่วงใยมีเกณฑ์ของคนที่จะมาหยิบยืมเงิน <laughs> มีคนอื่นเอาภาระหน้าที่มาโยนให้เราต้องรับผิดชอบ ความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในบางคนอาจจะเพิ่งเลิกลากับใครสักคนมา บางคนอาจจะเลิกลากับใครสักคนอารมณ์คุณสวิงมากขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการมีเสน่ห์กับ คนมีเจ้าของให้ระวัง หรือ หรือขอดูขอดูไพ่ใบนี้ขอขยายไพ่ใบนี้ว่าคืออะไร หรือมีเกณฑ์ว่าใครจะมายื้อแย่ง หรือมีเกณฑ์ว่าใครจะมายื้อแย่งแบบถ้าเกิดคนมีครอบครัวแล้วนะมีคนมาชอบคนของเราหรือมาชอบแฟนเราจะมายื้อแย่งแฟนเรา แต่คุณจะสู้เต็มที่อ่ะ เอออารมณ์นั้นยังไงใช่แฟนเราอาจจะไปดึงคนที่เป็นบุคคลที่สามเข้ามาเกิดความยุ่งยาก ลำบากใจเขาอาจจะไป ไปหลงรักใครสักคนแล้วเกิดความบาดหมาง เกิดความกังวล เกิด ทำให้คุณต้องทุกข์อ่ะทำให้คุณต้องหงุดหงิดทำให้คุณต้องทุกข์เพราะความเจ้าชู้ของใครบางคนหรือคุณเองเจ้าชู้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ นะสิบดาบ บางทีนะในความคิดของคุณมันเจ็บมันทุกข์มันทรมานมันไปไม่เป็นเลย บางทีก็อยากจะเลิกถ้าคุณมีเงินอยู่ในมือหรือในบางคนการเลิกนี้ต้องแบ่งสมบัติต้องแบ่ง มันมีสมบัติร่วมกัน หมายถึงเงิน การ support ด้วย เงินความรักอยู่ตรงนี้ รักด้วยเงินด้วยสมบัติด้วยอยู่ตรงนี้หมดเลย มีเกณฑ์ของการได้โชคลาภ การจากการขายบ้านขายที่ดิน หรือโชคจากฟ้าหรือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ กรกฎ ถ้าใครสักคนที่เขากำลังทำร้ายคุณให้คุณได้เจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานหรือมีความลับต่อคุณนั้นคุณจะต้องตัดสินใจ ที่ จะ ตัดสินใจที่จะเดินจากไปเพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์เหมือนคุณก็รักตัวเองเป็นเนาะเหมือนคุณก็คิดว่าตัวเองคุณก็มีดีถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีความหมายไม่มีค่าก็เปล่าประโยชน์ที่คุณจะอยู่ อารมณ์ประมาณนั้น รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายได้ มีสามเศร้าเข้ามาในนี้มีมีใครคนหนึ่งที่มีความลับ มีคนมากกว่าสองคนขึ้นไป ไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะคะไพ่สลับกันได้ คุณต้องวางแผนสำหรับชีวิตดีๆการปรึกษาหารือกับคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนฝูงกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่าตัดสินใจอะไรด้วยความโมโหอย่าตัดสินใจอะไรด้วยความไม่มีสติ มันจะนำมาซึ่งความเสียหายได้กรกฎ ทั้งความรักและก็การใช้ชีวิตด้วยอ่ะ คุณอาจจะดีลกับมีนค่ะ มีน เมถุน เมษ ดินพฤษภกันมังกร ไปดูคนที่คุณรักค่ะ ไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่คุณรักเขาเป็นยังไง The Empress มีคนไปทำใครท้องไหม เขามีคนอื่นเหรอ Queen of Wands เดอะ มีบางสิ่งบางอย่างสำหรับเขากับคุณมันได้จบลงไปค่ะ แต่ว่ายังรักอยู่ไหมก็ยังรักอยู่นะ โอ้โห ไพ่ของ เขา หญิงรอบตัวเลยค่ะ ผู้หญิงรอบตัวเลย ไพ่ของเขาเป็นยังไง เขาช่วงนี้เขามีเสน่ห์นะ ด้วยหน้าตาดีฐานะดีความมีเสน่ห์ รายล้อมไปด้วยคนเข้าหาเพียบ การเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน การจบจากบางสิ่งแล้วเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งค่ะ เขามีความลับ กับคุณ ถ้าเขามีความลับกับคุณ ความลับจะถูกเปิดเผยให้คุณได้ล่วงรู้ แต่เขาอยากมีคุณไว้ แต่ในขณะเดียวกันที่อยากมีคุณไว้ คือการมีครอบครัว ถ้าคุณคือครอบครัวของเขา เขาอยากมีคุณไว้เป็นครอบครัว แต่เขาก็จะไปมีคนอื่น อยู่ในบ้านเป็นครอบครัว ออกนอกบ้านโสด เพราะเขาถือว่าเขาอาจจะถือ อะไรอะ เรียกว่าอะไร ถือไพ่เหนือกว่า อาการของคนที่ถือไพ่เหนือกว่า คนคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวและดูแล เรื่องต่างๆในครอบครัว ได้ดีก็ได้ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ อ่ะ หนึ่งถึงสิบหก สิงหา ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรกรกฎ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรคะ ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดจะเป็นเช่นไรบ้าง คุณจะนอนไม่หลับ เกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวล ความคิดมาก จิตตก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เครียดมากๆ กับเรื่องราวที่คุณได้เผชิญอยู่ The World อยากจะให้มันจบเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง อยากจะจบสิ้น อยากจะไม่คิด อยากจะไม่เครียดอีกแล้ว Ace of Pentacles เบื่อกับสถานการณ์ที่เป็น สามดาบคุณเจ็บเหลือเกินแล้ว เจ็บจนไม่อยากอยู่กับพื้นที่ตรงนี้อีกแล้วค่ะ Ace of Wands Ace of Wands อืม แต่ Hangman ค่ะ มีใครคนหนึ่งดึงคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มีบุคคลที่สามเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คุณสั่นคลอนได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้เลือกที่จะตัดสินใจว่าจะจบเรื่องราวเหล่านี้ หรือจะเป็นการเจ็บแล้วมันจบไม่ได้ เพราะบุคคลที่สาม ทุกข์ทรมานใจ ทุกข์ทรมานกายใจ และรอคอยวิบากกรรมให้ผ่านพ้น เดือนนี้คุณจะเครียดมาก และคุณจะเจ็บมากด้วย สามถ้วย อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักค่ะเขาคิดยังไงกับคุณกรกฎ เขารักคุณอยู่ Ace of Cups ค่ะความคิดของเขารักคุณหรือรักใครเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ The Hermit หาทางออกไม่ได้ Queen of Wands โอเค ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะสิ่งที่เขาไปทำมาปัญหาที่เขาไปก่อมาเนี่ย เขายังรักคุณเขาบอกว่าเขายังรักคุณเขายังรักความเป็นครอบครัวเขาต้องการครอบครัวคุณคือ The Empress บางคนเป็นแม่ของลูกเป็นคนบางคนเป็นครอบครัวเพียงแต่ว่าเขาทำอะไรที่มันผิดพลาดไป ด้วยด้วยความรู้สึกที่ต้องการเหมือน passion เขามาเต็มอะตอนที่ทำอะไรไปด้วยความผิดพลาดความต้องการอยากให้คุณให้อภัย แต่ The Empress เขาอยากเจรจาด้วยค่ะ Queen of Pentacles เขาอยากเจรจาและเขาอยากให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ในความคิดของเขาต่อคุณยังรักครอบครัวแน่นแฟ้น กำลังหาทางออกให้กับปัญหาในสิ่งที่เขาก่อให้เกิดปัญหาอยู่ ว่าเขาจะ take action อะไรไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม สามดาบเอ่อห้าดาบมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันด้วยคำพูดที่รุนแรง หรือการจบกันในบางเรื่องใช่จบจริงๆด้วย Emperor เขาจะทำอะไรไหม The Fool King of Wands เอ้า สิบถ้วย คือ <laughs> จันจะบอกว่าทำไมเป็นแบบนี้วะ คือเขารักครอบครัวเขาอยากมีคุณไว้แต่เขาก็อยากมีคนอื่นด้วยเขาจะคงไว้ในสถานภาพของครอบครัวสิบถ้วยคือครอบครัวแต่เขาจะไปเป็น The Fool ข้างนอก อยากมีคุณไว้ในขณะที่อยากมีคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ เขาแค่อยากคงไว้ในสถานะความเป็นครอบครัวความเป็นคนรักแต่เขาจะไม่มีคนอื่น ประมาณนั้น Queen of Pentacles เขาก็บอกว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญ ครอบครัวคือสถาบันที่ดีที่สุดแต่เขาก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไปมีคนอื่นด้วย อารมณ์ประมาณนั้น อะไรวะ อ่ะขอความรู้สึกของเขาค่ะ ความรู้สึกของเขาค่ะสิ่งที่เขาอยากบอกความในใจที่เขาอยากมี ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ แปลกๆนะกรกฎไพ่ของคุณอะ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจตัดใจเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างคาใจกันค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะไปในทิศทางไหนดี เขากำลังหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ Six of Pentacles หกเหรียญ หนึ่งถ้วย เขารักคุณ แต่เขากำลังหาทางออก ให้กับปัญหา Knight of Cup แต่เขาไม่เลิกเจ้าชู้ เขารักคุณเขารักครอบครัว แต่เขาอยากไปมีคนอื่น เขาอยากมีอิสระ ความรักครั้งนี้มีใครควบคุมกันไหม ถ้าคุณเป็นครอบครัวและคุณเป็นเมีย คุณไปควบคุมคนนั้นมากเกินไป หรือใครควบคุมใครในที่เนี้ย มันดูอึดอัด เขาก็เลยอยากเป็นอิสระ อารมณ์ประมาณนั้น ขอไพ่แนะนำหน่อย <laughs> เห็นไพ่แล้วอาจารย์ปวดหัว ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำให้กรกฎหน่อยสิ คุณไพ่ของคุณกรกฎ วันนี้ไพ่ของคุณแบบ มัน มันอารมณ์ย้อนแย้ง อารมณ์รักนะ แต่อยากมีคนอื่นอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ พระคุ้มครองตาช่าง ในบางคนอาจจะอยากหย่ากัน ด้วยสถานะที่มันไม่ แยกย้ายค่ะ ไพ่ของการแยกย้าย เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม ดึงขึ้น แต่อีกคนหนึ่งยังไม่ยอม มีคนที่ไม่ยอมในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังดึงดันไว้ ยกไม่ขึ้น สภาวะของคุณในเดือนนี้กรกฎ อาจจะต้องไปไหว้พระทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะดิ่งดาวกับความรู้สึกที่เป็นทุกข์กับความรักที่บางคนได้แยกกันแล้ว บางคนตัดสินใจไม่ได้ว่าควรทำยังไง บางคนมันเป็นปัญหาที่หนักอึ้งจนจนแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าพระคุ้มครอง ลองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ ลองไปขอไปนั่งสมาธิ ไปสวดมนต์ไปทำบุญเพื่อเพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้มีสติในการตัดสินใจและไต่ตองความสัมพันธ์นี้ ว่าควรจะเจรจาแล้วตัดสินใจแยกทางกัน หรือว่าคุณจะเหนือเหนี่ยวรั้งคนนั้นให้กลับมาเพื่อเริ่มกันใหม่ แต่มันก็ยากเนาะ แพะรับบาป คุณอาจจะต้องรับความทุกข์ เหมือนคุณรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วไม่อยากจะจบ เรื่องราวในอดีตความรักที่เคยมีกันมาแต่คุณไม่อยากจบ เหมือนเหมือนเวลาของคุณเหลือน้อยเต็มที กงกรรมกงเกวียน กำลังแช่งใครอยู่หรือเปล่า กำลังบอกว่าใครก็ตามที่มาแย่งของของเราขอให้เขา ขอให้เขาได้รับกรรมนั้นหรือเปล่า อ่ะไพ่แนะนำแบบนี้ค่ะ อะไรก็ตาม ที่มันยังเป็นของเราค่ะ อะไรก็ตามที่มันยังใช่ มันก็คือใช่ ไม่ต้องพยายาม มองในความรู้สึกที่ถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย มันก็คือหมดบุญ หมดบุญ หมดเวร หมดกรรม หมดบุญวาสนาร่วมกัน ถ้าต้องแยกย้ายจริงๆ ก็ลองหาที่ที่มีความสุขให้กับตัวเอง เพราะถ้าคุณยื้อ คุณอยู่ คุณทุกข์ เขาไม่ได้ทุกข์กับคุณ เขาไปมีความสุข แต่คนที่เราทุกข์คือเรา เพราะฉะนั้นให้คุณมองในมุมมองใหม่ๆ เขาไปมีความสุขได้ เราก็ควรทำใจให้มีความสุข ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆ ลุกขึ้นมาทำตัวให้ดูดี ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง อย่าไปนอนซม อย่าไปนอนอยู่จมความทุกข์อยู่แบบนั้น เพราะว่าเขาไม่สงสารเรา วันหนึ่งที่ใครเขาทำร้ายเราอ่ะ ถ้าเขาสงสารเขารักเรา เขาคงไม่ทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาทำตัวให้สวย ทำตัวให้เข้มแข็ง ทำตัวให้อยู่ได้ ว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เราไม่ตาย นั่นแหละ แล้วหาใหม่ หาใหม่เลย ไพ่บอกว่าไปทำศัลยกรรม ไปแต่งตัวให้สวยให้ดูดี อย่าไปมัวทุกโศก อะไรที่เป็นของเราอะไรที่ใช่ ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่แล้ว ก็จากไป อย่าให้ใครคนหนึ่งมาทำร้ายเรา ใครคนหนึ่งมาทำร้ายทั้งกายทั้งใจ ยืนขึ้นมาค่ะ ยืนขึ้นมา ถ้าคุณทุกข์อยู่ ถ้าคุณล้มอยู่ ถ้าคุณมีปัญหาอยู่ ลุกขึ้นสู้ ยืนขึ้น เพื่ออนาคตของคุณเอง คนที่ทุกข์ เป็นเรา ยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่เราก็ทุกข์ ยิ่งเราคิดแค้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทุกข์กับเรานะ ลุกขึ้นมากรกฎ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ เป็นทุกๆกำลังใจให้กับพวกคุณนะคะ ให้ต่อสู้กับปัญหา ทุกคนมีปัญหา ในบางคนมีปัญหาหนักกว่านี้ ในบางคนมันต้องผ่านวิบากกรรม ทุกคนมีวิบากกรรมติดตัว ทุกคนค่ะ ไม่ใช่อาจารย์พูดได้เนี่ยอาจารย์ไม่เคยโดน ผ่านมาหมดแล้วชีวิตในวัยนี้ ผ่านโลกมาเยอะมาก ผ่านอะไรที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์มามาก แต่ยืนขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ยืนมาด้วยสองขา ยืนมาด้วยกำลังใจของตัวเองที่สร้างขึ้นในทุกๆวัน อยากให้คุณเข้มแข็ง โชคดีค่ะ